สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สารคดี 90 ปีคณะวิทยาศาสตร์ 90 ปีวิทยาศาสตร์เพื่อสังคมไทยในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องยางครับ ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตและส่งออกยางรายใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ยางธรรมชาติมีความต้านทานแรงดึงสูง ทนต่อการฉีกขาด มีความยืดหยุ่นในที่อุณหภูมิต่ำ จึงถูกนำไปใช้ประโยชน์ในหลายอุตสาหกรรม แต่จุดอ่อนของยางธรรมชาติก็คือ ไม่ทนต่อสภาวะที่มีความร้อน และตัวออกซิไดซ์สูง เช่นถ้านำยางไปตากแดดก็จะทำให้ยางแข็ง ผิวของยางมีรอยแตก และทำให้เสียคุณสมบัติด้านความยืดหยุ่นไปได้อย่างน่าเสียดาย
เหตุผลที่ทำให้ยางธรรมชาติไม่ทนต่อความร้อนและตัวออกซิไดซ์ก็คือโครงสร้างของยางนั่นเอง ดังนั้นที่ภาควิชาเคมีเทคนิคคณะวิทยาศาสตร์จุฬาจึงได้คิดค้นวิธีการ ซึ่งไฮโดรจิเนชันคือปฏิกิริยาการเติมไฮโดรเจน และใช้ตัวเร่งปฏิกิริยา เพื่อปรับปรุงโครงสร้างทำให้ได้ยางไฮโดรจิเนตหรือยางเติมไฮโดรเจน มีความอิ่มตัวสูง มีสมบัติทนต่อแสงแดดและความร้อนได้ดีขึ้น
ก็นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรไทยนะครับ ต่อจากนี้นะครับถ้าเผื่อเราสามารถขายยางไฮโดรจีเนตหรือว่ายางที่เติมไฮโดรเจนเข้าไปนะครับ ถ้าเราขายได้เนี่ยเราก็จะมีรายได้สูงขึ้นกว่าการขายยางธรรมชาติในรูปวัตถุดิบนะครับ ดังนั้นเกษตรกรไทยที่ปลูกยางธรรมชาตินะครับ ก็คงจะมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณภาควิชาเคมีเทคนิค คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้คงลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ